สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่วิ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ ค่ะ วันนี้จะขอสัมภาษณ์พี่วินะคะ วันนี้ทำไมถึงได้เปิดใจทานผลิตภัณฑ์ของ World Star คะ
พอดี ได้มาเจอกับน้องขวัญนะคะ มีโอกาสไม่ได้เจอกันนานแล้วค่ะ เป็นประมาณ6 ปีได้แล้วมั้งคะ แล้วก็มาเจอน้องขวัญครั้งแรก น้องขวัญน่ะมอบสิ่งเนี้ยค่ะ ให้พี่วิ3 เม็ด ก็เลยมาลองทานดู พอเข้าวันที่3อะค่ะ รู้สึกว่าหน้าตามันสดใสขึ้น แต่ว่าน้องขวัญมาหาอีกรอบนึงก็คือวันนั้นเกิดอุบัติเหตุค่ะ รถล้มทับตัวเอง แล้วก็ด้านซ้ายอะค่ะ ขาด้านซ้ายแล้วก็ด้านหน้านะคะ รู้สึกปวด แล้วก็ข้างในฟกช้ำอะค่ะ อีกวันอีกตอนเช้านั้นลุกไม่ได้เลยค่ะ แล้วน้องขวัญมาหา เลยให้
มาหาตอนเย็นนะคะ
มาหาตอนเย็น
ค่ะ
เขาเลยให้ท้าลองกิน
จอยฟูค่ะ
จอยฟูค่ะจอยฟูเม็ดหนึ่งก็เลยกินตั้งแต่คืนนั้นนะคะ
จอยฟู
พอตื่นเช้ามา อาการที่ว่าเจ็บปวดและลุกขึ้นไม่ได้เดินกระเพกกระเพกอะค่ะ หายไปไหนไม่รู้ ไม่รู้ตัวเลย สุดยอดเลยค่ะ จอยฟู
สุดยอดมากเลยค่ะ1 เม็ดเห็นผลนะคะ
1 เม็ดนะคะ
ค่ะ